ฮอตนี่เข็มขัด อ้าวเราพา เว้ย ตัวอะไรอ่ะ
อย่านะ อย่าให้พอดฟันนะจ๊ะ พอดฟันนะจ๊ะ
วันนี้มีตัวอะไรมาก็ไม่รู้เนี่ย
พี่เมิน
อ้าว เมื่อลูกเมียฉันเปลี่ยนไป
มาเอาของเรา
เมื่อ พอดมาให้พอดรอหน่อย เมื่อลูกเมียฉันเปลี่ยนไป ไอ้นี่ก็ขุนไอ้นี่ก็กระเคเอา
โอ้โห เอาแล้วรวมกันกับแก๊ง
เอาไหนไหนแม่ตอนแรกว่าได้พี่พลอยกับพอสทำคนเดียว
พลอยมันชวนแม่
แม่มันอยากถ่ายมาตั้งนานแล้ว
เปล่าพลอยมันชวน พลอยมัน
คนนะกี่คนนะ
เนี่ยสี่คน
เด็กไม่เสีย
เด็กไม่เสียสามสิบ
สาม สาม
ร้อนจัดใช่ไหมเนี่ยแลดูหน้ามุยมุยกันด้วยกัน
ร้อนอ่ะบัตรจ้ะ
เนี่ย
บัตรนะ
แล้วก็มีหมวกเราไม่กลัวแล้ว
เออเมื่อกี้นี้ไม่มีหมวก
เออเออเหรอ กูลำบากอยู่คนเดียวใช่ไหม ไป
มีร่มใช่ไหมกลัวไม่ไม่มีร่มใช่ไหม
แล้วหน้าก็เริ่มจะเป็นเมือกเมือกกันครับ เริ่มก่อนเริ่มจากอันนี้เลยเนี่ยเนี่ยที่เขายืนเนี่ยตรงนี้ก่อนเลยนู่นไปกลางเลยเดี๋ยวจะได้ถ่ายให้ เอาไหน อะไรอ่ะ
ใช่ไปถ่ายภาพ
เริ่มร้อนแล้วครับหมวก แม่หญิงเดินไปนู่นกันแล้วตัวปลิว ร้อนแล้วครับ